คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะครับผมอยู่ด้านนี้ก็15ครับเด้อ15กับ23นะครับผมจับ23สี่ก็ได้เด้อนะครับพี่น้อง23 32 12 13 53 35นะครับเด้อนะครับพี่น้องจับเอานะครับวนเอาในนี่ละครับพี่น้องจังไดก็ออกอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้องหลักนี่นะครับ ตัวเลขบ่หนีไปไกลแล้วครับพี่น้องบ่หนีไปไกลแท้นะครับ บ่หนีจาก ไปไกลตัวเก่านะครับ จะวนๆเวียนอยู่ตัวเก่าแล้วพี่น้องตัวเลขในงวดวันที่1 สิงหาคม 2564ครับบ่ไกลครับพี่น้องบ่ไกล ครับอยู่นี่แหละครับพี่น้องในตัวเลขบ่ไกลแล้วครับ15หรือว่า513หรือว่าจะเป็น523อย่างสี่ก็ได้เด้อครับพี่น้อง อาจจะเป็น523 513ก็ได้ แอดคิดว่าเลขอยู่ในหลักนี่แหละครับพี่น้อง ครับวันนี้ไปใช้แท้ครับพี่น้องอยู่นี่ละตัวเลขครับผม นะครับเลขงวดนี้เด่นหาเลยครับพี่น้องเด่น5เด่น2เด่นอยู่ใน4ตัวนะครับพี่น้องตัวเลขในงวดนี้ครับตัวเลข ทุกสำนักนะครับทุกอาจารย์นะครับให้เด่นฟันมาก็มี1 5 2 3นะครับผมบ่ไปไกลพี่น้องอยู่ตัวนี้แน่นอนครับผม ครับ15 13 12 53 52นะครับ เอา ลองเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อนะครับพี่น้องผมหลักกิโลจอมปลวกหลักนี้นะครับ จดครับจดไว้ครับจดไว้จดไว้ นะครับผมเดี๋ยวแอดจะซอง จอมปลวกให้ทุกท่านได้ซองเบิ้งนะครับเนาะเพื่อจะเห็นตัวเลขนะครับผม ครับบ่ได้เอาแป้งรูปเด้อนะครับพี่น้องบ่ได้เอาแป้งรูปมารูปมาอย่างนะครับซองเบิ้งซื่อๆนะครับพี่น้อง เพื่อทุกท่านจะเห็นนะครับผม เห็นแล้วก็แคปไปเด้อนะครับพี่น้องเห็นแล้วก็แคปไว้นะครับ เห็นตัวชัดเจนแล้วก็แคปไว้นะครับผม ครับแคปไปเด้อครับแคปไปเด้อถ้าเห็นแล้วนะครับ เห็นว่าพี่น้องนะครับเพราะว่าดีครับอากาศมันก็ค่อยดีนะครับพี่น้องอากาศบดๆครึมๆนะครับ บดๆครึมๆ ครับ แม่นบ่ครับพี่น้องแม่นบ่ครับแม่น179วะครับผม ครับแม่น179บ่เนาะพี่น้องเห็นคือแอดบ่ครับ นะครับเลขหนึ่งตัวบางใหญ่ชัดเจนนะครับผมแต่ว่า7กับ9เนี่ยบ่ค่อยชัดนะครับ ด้านล่างอาจจะเป็น57นะครับเด้อหรือว่า57หรือว่า55นะครับผม นะครับ สองมองอยู่ที่หลักกิโลนะครับมาเห็นเป็น71 79กับ57นะครับ ครับอยากจะซองให้เบิ้งนะครับเด้อพี่น้องเบิ้งเอานะครับเนาะ เบิ้งเอาวิเคราะห์เอานะครับผม ถ้าทุกท่านเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกมาเด้อนะครับพี่น้องเห็นคือแอดบ่ นะครับเห็นคือแอดบ่เนาะถ้าเห็นก็ คอมเมนต์มาบอกนะครับผมอยู่ที่หลักกิโลจอมปลวกหลักนี้นะครับ ครับหลักกิโลหลักนี้นะครับเข่ามาแล้วครับเด้อครับหางวดซ้อนนะครับเด้อครับพี่น้องเข่ามาแล้วหางวดซ้อนนะครับผม เข้ามาแล้ว5งวดซ้อนนะครับ ครับงวดวันที่1 สิงหาเนี่ยเป็นงวดที่6เด้อนะครับพี่น้อง นะครับเอาลองไปเบิ้งนะครับพี่น้องเพื่อจะ ให้โชคให้มานี่คือเก่านะครับหลักกิโลหลักนี้นะครับ เอาครับผมแอดเห็นเป็น179แล้วครับพี่น้อง179กับ57นะครับ179กับ57 57 75แล้วพี่น้อง
ผมก็ติดตรงกันแล้วเนาะบัดนี้พี่น้อง พ่อสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ลงมาก่อนตัวนี้ พาพี่พาน้องมาเมืองครับผมนะครับสำหรับเลขหลักกิโลเด้อนะครับผมนะครับ ตัวเลขหลักกิโลนะครับผมนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับผมนะครับงวดวันที่ งวดที่ผ่านมาเนาะ
แมน
17 17 2 ครั้งนะครับผม
เลขหาได้มาชัดก็แค่เลขหาไหม
ไหนครับ
พูนะมันหาเมืองเกื้องอยู่ไหม
ไหนครับเอาพวก
พูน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 
ยังไง
ลองปีนท้องดิ
ไหนไหน ไหนครับ
ฮะ
ไหนครับไอ้พ้องเห็น
มันไหม โอ้ในขาพูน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 
ไปส่องกัน
เห็นบ่ เห็นบ่นี่ไหม
ไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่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 เลขหานี่ ห้านี่
โอ้
ห้านี่
หากำนึงตัวนี้
ฮะบ่แม่นอันนี้มันหนึ่งอยู่นี่
โอ้
หนึ่งอยู่นี่
ครับ
ห้าอยู่นี่
ครับ
แต่ว่า ห้ากับเจ็ดมันอยู่ใกล้กันนี่แหละนี่
หากับเจ็ด
ห้ากับเจ็ดอยู่ใกล้กัน
เดี๋ยวซุ่มซุ่มซุ่มมาพี่น้องส่วนมึง
ห้ากับเจ็ดอยู่ใกล้กันห้ากับเจ็ดอยู่ใกล้กัน5 7บ่พี่น้องชัดบ่พี่น้อง พูดอ่ะ
5กับ7
อันนี้5กับ7
เอาแล้ว1เนี่ยบัดนี้คือตัวบางไงเดี๋ยว
1 ผี1ผี1 1บางกลางอยู่
นี่คือตัวเนี่ยพี่น้องเด้อเห็นเป็นตัวไหนก่อนครับเห็นแอดมินเห็นเป็น1
1
เห็นเป็น5
5
แต่ แนมตัวหนึ่งกับเป็น1กับ3
เห็น1กับ3อยู่จังได๋นะ
ครับนี่3บ่นี่พี่น้องมาบ่ ที่กันบ่นี่ครับ3บ่นี่เนี่ยมือบ่นี่3บ่ครับนี่ นี่ครับ
แล้วแต่ตาไปตามมันเด้อ
แล้วแต่มุมกล้องเนาะแต่มุมกล้องทางแอดมินนี่เห็นเป็น1กับ3นี่ครับผมนี่ครับแมนบ่ครับวงกบอยู่นี่ครับ3เด้อนี่
แต่
นี่ครับ3นี่เลข1นี่ครับผมพี่น้อง โอ้ นะครับผม
แต่ว่าเห็นเป็น179เนี่ยแนมไปอะไรเห็นตัว
179นี่เนาะ
นั่น
ภายใน4หางวดที่ผ่านมาเขาตามมานี่ยังไม่มีเลข3นะครับยังไม่มีเลข3นะครับพี่น้องเด้อนะครับบัดนี้เขาก็มาจับให้เด้อสำหรับงวดวันที่1สิงหาเนาะเขามาจับให้นะครับก็มีตัวนี้ครับพี่น้องครับผมก็มีซ้ำนี่แหละครับ
ครับ
มี12 13 23 35 57นะครับผมแล้วก็เลขอยู่ในนี่เหลืออยู่15 23นั่นแหละครับผม23เขียนแล้วลืมเขียนใส่15เนาะ
15
เดี๋ยวเขียนใส่15นะครับผมเขียนนะครับผม15เข้าไป
เขียนบ่ เขียน15เนาะ
ครับ15เพราะว่า15 15อยู่หมู่นี้ก็มีนะครับผมนะครับเป็นยังเขาตกเขียน15นี่เห็นไหมครับพี่น้องเห็นบ่15นี่ครับผมนะครับ15บ่ทันได้ออกครับ15บ่ทันได้ออก
15เนาะ
นะครับผม
เขียนให้เพิ่นแหน่ครับ
15ครับถ้าจะได้ล่ะครับเป็นจังมีโศกเนาะค่าเพิ่นให้
นี่ 15นะครับ
15นี่เห็นบ่ครับ 15ครับผมสรุปก็คือว่าตัวเลขที่อยู่หมองนี้ ก็คือที่บอกไปแล้วนะครับพี่น้องนะครับผมก็คือที่บอกไปคือว่าตัวเลขที่ออกแล้ว1ครับพี่น้อง ครับเด้อครับผมนะครับ
มาเด้อหลวงพ่อเอ้ย
โอ้หลวงพ่อเรามาทางไหน
หลวงพ่อจะมาเบิ่งบ่ นมัสการคร
โอั้ขออนุญาต
บ
ไปเอาใส่เจ็ดไปออก70
โอ
หลวงมาทางนี้บ่ครับ
้ หลวงพ่อมาจากทางไหนเนาะ
โอ้กราบนมัสการครับ
เอาใส่หาซองไปออกซองหาใส่หาสองออกสองหากันซ้ำผิวก็อาจารย์
ครับ
นี่เด้นี่ หาซองนี่
อ๋อ
โอ
ออก้ซองหา
ครับ
มาดี71
ครับ
17 17นี่เอาไปกินแล้ว
เกดเอาไปกินแล้ว
สองเทีย
สองเที่ย ยังตัวไหนแน่เนาะครับที่ไหนหลวงตาคิดว่า
ยังว่านี่แหล้ว
หลวงตาคิดว่าจะไหนเราจะมีตัวไหนมาเพิ่มเติมบ่ครับ
131นี่แหละ
โอ้ 131หลวงตาว่า
131 โอ้ แอบรถนะครับคุณพี่แอบรถ
ครับ
อันนี้ข่อยเห็นก้อนหมูได้นี่แต่ที่แรกผม้
โอ
อืม
มีผู้ได้เห็นดอก
นี่
ครับ
บอกพ่อแม่นครั้งแรกเลยที่มองนี่ที่มีคนเริ่มติดตามนี่ก็
ครั้งแรกเลย ข่อยมาได้ไปก้อนหมูแล้วบัดที่นี่ก็เลย
โอ
เอาพากัน
้
เอาไปมากันดอก
ครับ
พากันเอาไป
ตอนอาจารย์ได้ตัวไหนครับ
ไป
14 13
13
อืม
14
13 14 15
โอ้
แล้วก็มา17
อืม
17อีก
17สองเทีย
โอ
อืม้
แสดงว่าหลวงตานี่ได้ประจำ
จะได้น้ำหนีเลย
โอ้หลวงตาอยู่แถวนี้ป่ะครับ
อยู่ข้างใน
โอ้อยู่แถวไหนเดี๋ยวครับผมนะครับสำหรับงวดนี้นะครับผมสำหรับงวดนี้หลวงตามีตัวใดมากเป็นพิเศษป่ะครับสำหรับงวดนี้
เอา
เมื่อนี้ก็ยังว่า3กับ1นี่
3กับ1
3กับ1
อ้าว3กับ1อ้าว
กันหามันสีสูงกับสีแม่น2คนตัว3 2คนตัว
โอ
โอ้3 2 กัน้
32
อาจจะเป็นไปได้
อาจจะเป็นไปแค่นั้นละ
นะครับ
3 2 2 3กันหาเพื่อที่เป็นไปได้
อืม
โอ้ครับ
เพราะว่ามันหาสองไปเลยนี่
ครับหาตัวไปแล้ว
เดี๋ยว23กับ131บ่ครับ
131
อืม
131แล้วก็2332
ครับผมสอบถามนะครับหลวงตาครับผมนะครับตั้งแต่หม่องจอมปลวกนี่ขึ้นเพิ่นขึ้นมานี่มีหยังสิมาเข้าฝันเขาหยังหลวงตาบ่เป็นจังได๋หลวงตาที่เป็นคนที่ว่าเห็นครั้งแรกล่ะมีความรู้สึกว่าอยาก
อืม
เห็นครั้งแรกนี่ไปนอนฝัน
ครับ
อืม
ว่ามีเด็กน้อย ไปบอกว่าหลวงตา เจ้าไปเอาเลขเด้ออยู่ไสล่ะ
อืม
อยู่จอมปลวกหมองหลวงตายืนลงเบิงนั่นแหล้ว
โอ
อื้ ม
ก็เลยมาเห็น15
อืม
มาเห็นหนึ่งหาครั้งแรกที่หลวงตาได้เลยขึ้นหนึ่งหา
เห็น15 ครั้งแรก
บัดหลังจากนั้นมา
ก็เลยเอา15 17 23ยังเอาเมื่อทุกโตละอ้อมเสานี่ แต่ว่าไปถือ15บานี่มารอบรุ่นมาอีกมาได้ถือ13
ครับ
อืม
รอบรุ่นมาอีกมาได้17
อืม
17มาได้2เสีย
ครับ
ครับ
ก็แสดงว่าเขามาหางวดหกซ้อนหางวดบ่ครับ
5 งวด
อืม
มันสี่6 งวดตั้งแต่ ไทบ้านนี่เขาพากันมาเมืองที่เดียว
อืมหาหกงวดแล้วตัวนี้ ครับ
หาพ่อถิ่นด้วยล่ะ
อืม
งวดวันนึงนี่ข่อยใส่71ข่อยบ่ได้ข่อยบ่คิดว่ามันอยู่เป็น70
เอ
โอ้แต่วันนี้หลวงตาให้มาแล้วคือว่า3113เนาะ
อ
131นี่แหละ
131ถ้าขึ้น
ก็
มีขึ้นมีลงบ่ครับ
มันก็ มันแล้วแต่เฮาสิอันนี้เอา
ครับผม
เนี่ย
131กับ23เนาะหลวงตาที่ชอบนี่เนาะอ่ะนะครับผมมาตรการนะครับปูเด้อ
ครับผมนมัสการครับหลวงตา
แล้วก็ขอนะครับดูแล้วขอบคุณพี่น้อง
อ่ะนะครับผมก็หลวงตาเราก็เป็นคนแรกนะครับเนาะนะครับก็เป็นคนแรกที่มาพ่อแล้วก็เป็น เป็นไอ้กุมารบ่เป็นกุมารหรือว่าเป็นผู้น้อยเนาะ
มาเขา เล็กน้อย
เป็นเด็กน้อยไปเข้าฝันบอกเราว่ามาเอาเรียกอยู่หลักกิโลหลักนี้
ตาเพิ่นจะเป็นคนแรกนะครับผมบอกง่ายนะครับเนาะเป็นคนแรก
นะครับผมเอา ครับ ครับ
ที่ไฮโซกนะครับผมเป็นคนแรกที่พาพี่พาน้องนะครับมาเปิดเนตรเปิดโชคนะครับอ้าวพ่อตัวแท้ของแท้แล้วครับบัดนี้พี่น้อง
กับพ่
เอาพ่อที่ไปที่มาได้พี่น้องเด้อ
อที่ไปที่มาแล้วนะครับ
ไปมาแล้ว
ครับผมพ่อที่ไปที่มาแล้วนะครับ
นี่
หางวดหกงวดซ้อนนะครับระหว่างนะครับ
แม่
แต่13 15 14 17กับสองเที่ยเหรอครับพี่น้อง
ระหว่างงวดนี้อาจจะเป็น131 แม่นระหว่างงวดนี้อาจจะเป็น131เด้อนะครับพี่น้อง
แมน โอ้ ครับ
นะครับแล้วก็เขาที่ขึ้นก็ขึ้นเป็น23นะครับตามที่หลวงตาเราว่ามาเมื่อกี้นะครับผมนะครับ
มาตรงกับเลขที่เขาจับให้พอดีเลยเนาะ
ตึงบ่
ตรงว่า1331เดี๋ยวหลวงตาเราว่า นี่ดิ 3113เนี่ยดิ
นี่เนาะ นี่เนาะ ครับ
โอ้หลวงตาเราว่าเราได้มาตั้งแต่งวด13พุ่นเนาะ
ตั้งแต่13คุณอ่ะ
เราขามไป14พุ่นเนี่ยบ่14เราก็ว่าบางชาวบ้านเขาถือโอ้ที่เราว่าเราขามว่า14ที่ว่าชาวบ้านเขาถือนั่นเขาจับจังซี่
ครับ
เขาจับ13มาซี่งวด14นี่เขาสิมา 17น่ะ
แมนแมน
เขามาบวกกัน1กับ 3 บวกกันเป็น4เขาว่า4
เอามาบวก
1 3
แต่ หลวงตาเราได้แต่3113แต่งวดพุ่นเนาะ
แมน
บัดนี้เขาใส่งวดพระนั้นเราอาจสิพัน
ครับเพราะว่าเราไปเห็นเลข4เด้
เราไม่เลข4บัดนี้เราก็มาได้17 2เทีย17 2เทียแล้วก็15บ่ช่วงนั้น
15อีก
ครับ 15 5115อย่างนั้นช่วงนั้น
15ก่อน 17
แล้วมา 25อีก
เราได้ ครับผมโอ้
แล้วงวดนี้เรามักเราบอกเรามักอาจจะเป็นตัวนี้อาจจะเป็น 31นะครับ131กับ23มีบอกเขาจับอ่ะ
เดี๋ยว23
โอ้เขาจับเบิดตัวนี้
ครับจ้าเมื่อก็คือว่าเลขในหลักกิโลนี่ก็มีอยู่ทั้งหมดมีอยู่ มี1มี2มี3มี5มี7เนาะ
ครับ
มี1มี2มี3มี5มี7ก็คือว่าตัวเลขที่บอท่านได้ออกเลย
แม่นก็คือ3
ก็คือ3แต่หลวงตาเพิ่นว่ามันออกที่1แล้วเป็น 3
ออกงวดแรก ที่ว่า
ที่ว่าพ่อ
ไอ้กุมารได้เข้าฝันเรา
โอ้
นะครับงวดแรกเลย
ที่ว่า ไปเอาโศกไปเอาเลขอยู่หลักกิโล
ครับผมเอาครับพี่น้องฝนตกครับฝนตก ไปฝนตกไรฝนตกไรครับพี่น้องฝนตกไร
ครับผมนี่ครับ
เอาครับเปียกแล้วเปียกแล้วเปียกแล้วนะครับผมเอา ครับขอให้ท่านโชคดีนะครับเด้อครับหลักกิโลจอมปลวกหลักนี้นะครับงวดที่6งวดที่7นะครับผมเอาครับผมเขารถครับพี่น้องเขารถเขารถ นะครับผมเอาติดตามกันนะครับ ครับเบื้องแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะเด้อนะครับพี่น้อง